สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับใหม่แล้วเด้อจ้า มื้อนี้มันก็สิพาไปเบิ่งหมาจ้า หมาแบบหลายแรง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า นี่จ้าทุกคนเบิ่ง อันนี้ก็คือฝูงหนึ่ง หลายมากมาก มันเป็นหมาจรเด้อจ้า แต่ว่ามันมาออกลูกอยู่เรือนเขาเจ้า อยู่แถวแถวน้ำมันขายของมึง เบิ่งดูมันกัดกัน อ๊ะ นี่แล้วมันก็สิมีอยู่ข้างหลังอีก นี่ <coughs> บักหลายเลย มันสิบ่กัด พู้น อยู่ในพู้นก็บักหลาย บ่กล้าย่างไป เดี๋ยวแม่มันกัด พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้น เบิ่งจ้า นอนอยู่พู้นก็มี <coughs> โอ๊ย มันกัดเกิบเขาเจ้านำ อันนี้ตัวน้อยกว่าหมู่ก็สิถูกหมู่กัดดู๋ เอ้า โอ๊ยโอ๊ย มัน มันดูดอิหยังกัน เดี๋ยว มันคิดว่านมหรือเปล่า มันคิดว่านมหรือเปล่าเนี่ย ป๊าด บักหลาย น่าจะประมาณสิบเก้าตัวจ้ะ เบิ่งแหน่ หลายมากมาก นี่นะจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลก์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มันนำเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้สามารถ inbox มาได้เด้อจ้า ใครอยากได้ inbox มาเลย หลายแรง